สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันตรงนู้นแล้วเราก็จะมาเล่นน้ำไป่เล่นสนามเด็กเล่นกันค่ะ
ใช
นี่นะว่าค่ะนะ
นี่ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะ เด็กๆไป อุ๊ยมีชิงช้าตรงนู้นด้วย
มีมาด้วย
ต้าหนิง พี่ต้าหนิงมาถึงก็ลงสระไปเลยนะคะ หายไปไหนคนนึงไม่รู้นะคะ <laughs> คนนี้ไม่กล้าลงนะคะ ไปยังพร้อมยัง ไปเดินนี่ มันไม่ได้ลึกหรอกอัน อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนสระว่ายน้ำก็อยู่ตรงนี้ วันนี้สงสัยจะเล่นได้ทั้งคืนเลยนะคะ
แก้ไม่ได้เหรอ
ป้าต้องยืนนั่งตรงขอบสระแล้วค่อยเอาขาลง นี่ตอนเช้ามีอะไรคะ <laughs> อยากกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็มีนมสดด้วยเห็นไหม มีน้ำส้ม มีน้ำพันนะคะ มีขนมปัง เรามาดูข้าวกัน เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วค่ะ อะไร เป็นข้าวสวยนะคะ กะหล่ำปีทอดน้ำปลา มีสองอย่าง อีกฝั่งเป็นพะแนงหมู อ่ะ กินได้กินได้ เดี๋ยวแม่เทให้ อันนี้เป็นอะไร ข้าวต้มหมูนะคะ แล้วก็สลัดนะคะ ข้าวต้มนะคะ
มาก็จะกับเจ๊โดนเยอะหมดแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
ห้องน้ำแยกกับ ห้องส้วมนะคะ น้ำร้อนน้ำอุ่นปกติเลย ห้องพักที่นี่นะคะก็จะ ไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ สำหรับใครที่พัก2คนนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นเตียงเสริมได้เลย จ๊ะเอ๋ ทำอะไรกันอยู่คะ
ว่าเรื่องนี้แล้ว
หนีอะไร เอา ฮัลโหลห้องน้ำ เอา อย่าลืม ล็อกเอาท์นะคะจาก Netflix เรียบร้อย วันนี้เราก็ขอเก็บของแล้วก็ไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปเรา กดติดตามช่องเรา Travel Kids Thailand ขอกำลังใจคนละ1 sub กระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีค่ะ